สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องบาสโคเวียกแค้นนักสู้ เป็นเรื่องราวของอดีตนักมวย เอ็ม เอ็ม เอ ที่โดนมาเฟียโกงนัดชิงสำคัญของเขาจนทำให้เขานั้นไม่ได้แชมป์จึงได้ผันตัวไปเป็นการ์ดในผับ และก็ได้เกิดเหตุการณ์ในเมื่อพี่ชายของพระเอกที่ทำงานเปิดไนท์คลับอยู่ ได้เสียชีวิตลง ซึ่งภายหลังพระเอกได้รู้ว่าการเสียชีวิตครั้งนี้มันมีเบื้องหลังจึงได้ออกตามล้างแค้นแทนพี่ชาย เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่บาร์ตโคเวียกหรือว่าพระเอกของเรา เขากำลังชกมวย เอ็ม เอ็ม เอ นัดชิงชนะเลิศ ระหว่างที่เขาชกอยู่และโค้ชก็กำลังเชียร์พระเอก ก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินมาพร้อมกับสลับน้ำพระเอกกับน้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง เมื่อถึงเวลาพักยก พวกเขาก็ได้เอาน้ำนั้นให้พระเอกกิน ซึ่งตอนแรกพระเอกนั้นดูเหมือนจะชนะ แต่หลังจากเริ่มยกใหม่พระเอกก็มีอาการมึนๆ และก็ได้โดนอัดจนเละและแพ้ไปในการแข่งขันครั้งนี้จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่หลายเดือนต่อมา ตอนนี้พระเอกไม่ได้ชกมวยแล้ว และเขาก็ได้ทำงานมาเป็นบอดี้การ์ดภายในคลับแห่งหนึ่ง และทุกคนก็ดูเหมือนว่าจะเคารพพระเอก จนได้มีลูกค้าคนหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนดาราดังเข้ามาที่คลับของพระเอก พระเอกจึงได้ออกไปต้อนรับ และก็ได้พาไปที่โซน วี ไอ พี แต่ลูกค้าคนนี้เขาก็ได้ไปก่อปัญหาที่โซน วี ไอ พี พระเอกจึงมาเคลียร์พร้อมกับบอกให้เขานั้นออกไปจากร้านดีๆแต่ลูกค้าคนนี้กลับบอกให้บอดี้การ์ดของเขามาจัดการพระเอก ซึ่งบอดี้การ์ดคนนี้เก่งมากๆ ลูกน้องของพระเอกสองคนรุมยังไม่เป็นอะไร แต่พระเอกก็สามารถจัดการชายคนนี้ได้อย่างง่ายดาย และได้พาลูกค้าคนนี้ออกไปจากร้านจนได้ จนทำให้ร้านของเขานั้นสงบลง เช้าวันต่อมาพระเอกนั้นนอนอยู่ที่เตียง และพี่ชายของพระเอกก็ได้มาปลุก ตอนนี้พระเอกและพี่ชายอาศัยอยู่ที่บ้านเก่าๆแห่งหนึ่ง ทั้งสองคนได้คุยเกี่ยวกับแมตช์ครั้งนั้น ซึ่งแมตช์ครั้งนั้นหลังจากที่พระเอกพวกเขาก็ตรวจสอบร่างกายของพระเอกและก็ได้พบว่าพระเอกนั้นใช้สารกระตุ้น แต่พี่ชายพระเอกก็ยืนยันว่าเขานั้นไม่เชื่อหรอกว่าพระเอกนั้นใช้ ส่วนโค้ชของค่ายมวยพระเอกก็ดันแทงข้างพระเอกซะหมดตัว จนคนที่โค้ชแทงด้วยนั้น พวกมันเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลและไม่ควรไปเล่นด้วยอย่างมาก พวกมันได้มายึดของต่างๆของโค้ชและพร้อมกับเผาค่ายมวย จากนั้นโค้ชก็ได้เก็บตัวและเอาแต่เมาจากนั้นพี่ชายของพระเอกก็ชวนพระเอกไปทำไนท์คลับกับเขา เพราะต่อให้พระเอกอยู่บ้านเก่าๆแห่งนี้ต่อไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร แต่พระเอกก็ปฏิเสธจนพี่ชายของพระเอกนั้นขับรถออกไป และไม่นานพระเอกก็ได้รับสายโทรศัพท์จากแม่ของเขาแจ้งว่าพี่ชายของพระเอกนั้นเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิต พระเอกรีบขับรถตรงไปที่ที่เกิดเหตุทันที และก็ได้พบกับสภาพที่เกิดเหตุที่รถของพี่ชายพระเอกเกิดอุบัติเหตุรถชน พระเอกได้รีบไปหาแม่ของเขาพร้อมกับปลอบใจแม่ และได้โทรบอกญาติๆทุกคน จากนั้นพระเอกก็เดินทางไปหาโค้ชเก่าของพระเอกพร้อมกับแจ้งว่าพี่ชายของพระเอกนั้นเสียชีวิตแล้ว พร้อมกับบอกวันจัดงาน และก็ได้บอกว่าถ้าจะไปงานก็อย่าเมาไปล่ะจนได้ถึงวันงานทุกคนก็ได้ร่วมไว้อาลัยให้แก่พี่ชายของพระเอก และโค้ชก็ได้มาร่วมงานนี้ด้วย แต่เขาก็ได้เมามา ดูเหมือนว่าเขาพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง แต่เขาก็ไม่ได้บอกพวกพระเอกจึงบอกให้เขานั้นกลับไปก่อนเถอะถ้าจะมาในสภาพแบบนี้ วันต่อมาพระเอกได้กลับไปที่ค่ายมวยของเขา และก็ได้พบว่ามันนั้นถูกเผาทั้งค่าย ซึ่งคนที่อยู่ที่นั่นนั่นก็คือโค้ช โค้ชจึงได้ตำหนิพระเอกที่พระเอกนั้นแพ้ไฟท์แล้วก็หนีไป แถมยังใช้สารกระตุ้นก่อนขึ้นชก พระเอกก็บอกว่าผมนั้นไม่ได้ใช้คุณนั้นเชื่องั้นเหรอ ต่อให้ผมจะใช้คุณก็ไม่ควรเดิมพันหมดตัวแบบนี้ แต่โค้ชก็ได้เกิดโมโหขึ้นมาพร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวจะซัดพระเอกนะ พระเอกก็ได้ท้าทายไปว่าแล้วจะรออะไรอยู่จึงได้เกิดการต่อสู้เกิดขึ้น แต่ยังไงซะพระเอกก็ชนะอยู่ดี จากนั้นโค้ชก็บอกว่าพระเอกน่ะไม่เข้าใจหรอกเขาเป็นคนที่สูญเสียทุกอย่าง และบอกให้พระเอกกลับไปซะ จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่มาเฟียรายใหญ่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าราฟา ซึ่งเขากำลังคุยกับผู้รับเหมาของเขาที่ทำงานให้เขาไม่ได้ เขาจึงได้ลงมือสังหารชายคนนี้ที่สนามกอล์ฟพร้อมกับมอบหมายงานรับเหมาใหม่ให้กับอีกคนหนึ่งและเดินจากไป ซึ่งเขามีนิสัยที่โหดเหี้ยมเอามากๆ และก็ได้ตัดไปที่งานประชุมของพวกเขาที่พวกเขากำลังจะสร้างตึกตึกหนึ่งขึ้นมา และในงานประชุมนี้โดมินิก้าซึ่งเป็นญาติของพระเอกเธอก็อยู่ภายในงานประชุมด้วย เธอจึงบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการสร้าง เพราะย่านแถวนั้นเป็นเป็นย่านของชุมชน แต่แน่นอนว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าอำนาจมืดมันย่อมไม่มีปัญหา พวกเขาได้ส่งคนไปข่มขู่ชาวบ้านแถวนั้น เพื่อให้ยอมขายที่ดินให้กับพวกเขา ซึ่งใครที่ไม่ยอมขายพวกเขาก็ใช้กำลังบังคับ ส่วนพระเอกตอนนี้เขาก็อยู่กับแม่ของเขา และได้คุยเกี่ยวกับไนท์คลับกิจการของพี่ชายพระเอก ว่าแม่ของเขาอยากให้พระเอกนั้นสืบทอดกิจการต่อ แต่พระเอกนั้นก็บอกว่าเขาจะขายไนท์คลับและกลับไปอยู่บ้านเก่าของเขาต่อไป จนวันหนึ่งพระเอกนั้นซ้อมต่อยมวยอยู่ก็ได้มีสายโทรศัพท์เข้ามาหาพระเอก ว่าพวกเขาสนใจที่จะซื้อไนท์คลับของพี่ชายพระเอก ที่ตัวของพระเอกนั้นประกาศขายอยู่ ซึ่งพวกเขาเสนอซื้ออยู่ที่ สอง ล้านเหรียญซึ่งมันเยอะมากๆ พระเอกจึงรีบไปแถวนั้นเพื่อที่จะไปเซ็นสัญญาที่ไนท์คลับ แต่เมื่อพระเอกไปถึงพระเอกก็ได้ตกใจ เพราะพวกเขาไม่แม้แต่จะดูสถานที่เลย และจะเซ็นสัญญาซื้ออย่างเดียว พระเอกก็ไม่ได้อะไรและเปิดสัญญาดูและก็ได้พบว่าชื่อบริษัทในสัญญานั้น มันตรงกับชื่อรถซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทที่ขับชนรถของพี่ชายพระเอกจนเสียชีวิต พระเอกรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีอะไรแปลกๆ จึงได้รีบฉีกสัญญาทิ้งทันทีพร้อมกับปฏิเสธข้อเสนอ ต่อให้พวกเขาจะพยายามบอกพระเอกว่าอย่าวู่วามทำอะไรให้คิดดีๆ แต่พระเอกก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจ และลูกน้องของมาเฟียจึงได้มาแจ้งหัวหน้ามาเฟียว่าพระเอกนั้นไม่ยอมขายอยู่คนเดียว เขาจึงสั่งลูกน้องไปคุยกับพระเอกหน่อย แรกๆก็คุยให้ดีๆ แต่ถ้าไม่ยอมก็ใช้กำลังได้เลย ส่วนพระเอกก็ได้กลับมาที่บ้านพร้อมกับบอกแม่ของเขาและโดมินิก้าว่าเขานั้นจะเก็บไนท์คลับแห่งนี้เอาไว้ จนกว่าจะรู้ว่าพวกเขานั้นกว้านซื้อที่ดินแถวนั้นไปทำไม โดมินิก้าก็เลยบอกว่าพวกเขาจะสร้างอาคารสำนักงานใหม่ และตอนนี้พวกเขาก็สร้างไม่ได้แล้วเพราะพระเอกไม่ยอมขายที่ จากนั้นพระเอกก็ได้ไปที่ไนท์คลับบอกพนักงานทุกคนว่า นับตั้งแต่นี้พระเอกจะเป็นคนมาดูแล และวันนี้จะแค่สังเกตการณ์เฉยๆให้ทุกคนทำงานอย่างปกติได้เลย และเมื่อพวกเขาเปิดร้านคนก็เข้ามามากมายซึ่งลูกค้านั้นเยอะมาก แต่พระเอกก็ได้เห็นการ์ดสองคนที่อยู่หน้าประตูไนท์คลับ พวกเขานั้นรับสินบน พระเอกจึงเดินเข้ามาพร้อมกับไล่พวกเขาออกไปทันที และพระเอกก็ได้เดินเข้ามาหาโดมินิก้าพร้อมกับบอกว่าเราต้องหาคนใหม่มาทำงาน เพราะครั้งนี้โดมินิก้านั้นเสนอว่าเขาจะคอยช่วยเหลือการดูแลไนท์คลับแห่งนี้ให้ ต่อมาหลังจากที่ไนท์คลับปิดลง พระเอกก็พยายามที่จะกลับบ้าน แต่รถของพระเอกนั้นกลับสตาร์ทไม่ติด โดมินิก้าจึงได้เสนอว่าเธอนั้นจะไปส่งพระเอกเอง แต่หลังจากที่ถึงบ้านของพระเอก พวกเขาทั้งสองคนก็ได้ดื่มไวน์กันและก็ได้จบกันที่เตียง เช้าวันรุ่งขึ้นโดมินิก้าได้บอกกับพระเอกว่า เขาต้องไปงานฉลองในการเปิดตัวบริษัทใหม่ ซึ่งเจ้านายของเขาก็ไปด้วย เธอนั้นอยากให้พระเอกไปรับที่งาน และเมื่อพระเอกไปรับที่งาน พระเอกก็เจอกับคนที่มาติดต่อพระเอกเรื่องที่จะซื้อคลับ ซึ่งชายคนนั้นโดมินิก้าก็รู้จักเพราะเขาอยู่ในที่ประชุมที่จะสร้างตึก เมื่อเขาเดินขึ้นไปด้านบน พระเอกจึงได้เดินตามไป และก็ได้ยินพวกเขาคุยกันว่า งานที่พวกคุณทำกันอยู่นั้น มันสำคัญกว่าที่เห็นมากๆ และเขาก็ได้ตอบไปว่า ไม่ต้องห่วงงานนี้น่ะจะเสร็จตามกำหนดการแน่นอน ส่วนฝั่งโดมินิก้าก็โดนหัวหน้าของเขานั้นจีบอยู่ ซึ่งพระเอกก็เดินลงมาพอดี และหัวหน้าของโดมินิก้าก็ได้เดินออกไปทันที จากนั้นทั้งสองคนก็กลับมาที่ไนท์คลับของพี่ชายพระเอก และก็ได้มีลูกน้องเก่าของพระเอกนั้นมาทำงานด้วย ซึ่งเป็นคนที่พระเอกเคยทำงานด้วยอยู่ที่คลับอื่น แต่ระหว่างที่ไนท์คลับเปิดก็ได้มีคนคนหนึ่งเข้ามาในคลับด้วย นั่นก็คือชายคนที่ชกกับพระเอกและพระเอกแพ้ไปในแมตช์นั้น เขาได้บอกกับพระเอกว่าก็แค่มาดื่มเฉยๆ พร้อมกับเดินเข้าไปกระซิบข้างหูของพระเอกว่า แล้วแกน่ะจะเก็บไนท์คลับแห่งนี้ไว้ทำซากอะไร พร้อมกับบอกลูกน้องของเขานั้นทำลายไนท์คลับแห่งนี้ซะ แต่แน่นอนว่าลูกน้องของพระเอกนั้นสามารถเคลียร์สถานการณ์ได้ และพวกมันก็ได้มีกำลังเสริม แต่โค้ชของพระเอกก็เข้ามาภายในร้านนี้พอดี และขู่พวกมันว่าถ้าจะลงมือน่ะอย่าเลย จนพวกมันนั้นยอมที่จะถอยไปก่อน พระเอกจึงเดินเข้ามาคุยกับโค้ชว่างั้นนี่ก็ถือเป็นการสัมภาษณ์งานละกัน จากนั้นพระเอกก็ขอให้โค้ชนั้นมาทำงานกับเขา และช่วยสืบหน่อยว่าพี่ชายของพระเอกนั้นโดนฆาตกรรมหรือเปล่า เพราะเรื่องนี้มันทะแม่งทะแม่งแต่เมื่อพระเอกกลับมาบ้าน โดมินิก้าก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับยิ้มให้พระเอก จากนั้นเธอก็พาพระเอกกลับไปที่ไนท์คลับอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ไนท์คลับนั้นมีคอนเสิร์ตเกิดขึ้น เพราะมีศิลปินดังหรือว่าแรปเปอร์ชื่อดังที่มีชื่อว่าสเตปปี้ดี ซึ่งเป็นดาราที่ทะเลาะกับพระเอกคราวก่อนที่ไนท์คลับแห่งก่อน พร้อมกับคุยกันดีๆและปรับทุกข์ว่างั้นเรื่องที่ผ่านมาก็ขอให้แล้วกันไป จนคอนเสิร์ตของสเตปปี้ดีนั้นเกิดขึ้น ทุกคนก็เข้ามาภายในคลับแห่งนี้มากมาย และคลับของพระเอกก็ได้ดังจากนั้นพระเอกและสเตปปี้ดีก็ได้ถ่ายวิดีโอลง YouTube พร้อมกับบอกว่าเรื่องที่ทะเลาะกันคราวก่อนน่ะมันเป็นแค่การโปรโมทอัลบั้มใหม่ของสเตปปี้ดีเท่านั้นจริงๆทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันนะจากนั้นพระเอกก็ได้กลับมาที่บ้านกับโดมินิก้าพร้อมกับวิเคราะห์ข้อมูลว่าน่าจะเพราะบริษัทใหญ่พวกนั้นต้องการจะคว้านซื้อที่และพี่ชายของพระเอกน่ะไม่ยอมพวกมันจึงเกิดการจัดฉากและฆาตกรรมเขาซะพระเอกจึงเสนอว่าเราควรจะเริ่มสืบจากบริษัทซานสตาร์เพราะบริษัทนั้นเป็นเจ้าของรถที่ขับชนพี่ชายของพระเอกและพวกเขายังติดต่อมาซื้อไนท์คลับทั้งที่พระเอกนั้นยังไม่ได้ประกาศเป็นจริงเป็นจังโดมินิก้าจึงบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าไปในบริษัทเพราะบริษัทของเขาน่ะโดนบริษัทซานสตาร์เสนอว่าขอใบอนุญาตการก่อสร้างตึกเดี๋ยวเธอจะไปเอาข้อมูลมาให้เองและวันต่อมาเธอก็ได้ลักลอบเข้าไปภายในห้องทำงานของบอสของเธอพร้อมกับไปค้นบริษัทนี้ภายในคอมของบอสแต่ทันใดนั้นบอสของเธอก็ได้เดินเข้ามาเธอจึงพูดเรื่องอื่นเพื่อให้บอสนั้นเบี่ยงเบนความสนใจ และบอสจึงได้ชวนเธอว่าสุดสัปดาห์นี้จะไปล่องเรือกันเธอจะไปด้วยไหมซึ่งเธอก็บอกว่างั้นขอคิดดูก่อนนะเมื่อเธอเดินออกไปบอสก็ได้เข้ามานั่งที่โต๊ะของเขาและก็ได้พบว่าปากกาที่เขาวางอยู่เป็นแนวตรงนั้นมันได้เอียงและก็ได้เห็นสิ่งผิดปกติภายในโทรศัพท์และคอมจากนั้นเขาก็ได้เดินทางไปหามาเฟียที่เรียกตัวเขาไปพวกมันนั้นบอกว่าเราควรจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเพราะว่าพระเอกและโค้ชของพระเอกน่ะกำลังแสไม่เข้าเรื่องพวกมันกำลังพยายามสืบบางอย่างอยู่และพวกมันก็ยังไม่ยอมขายไนท์คลับอีกด้วยพร้อมกับเตือนบอสคนนี้ว่าโดมินิก้าหรือว่าเลขาของคุณน่ะเอาเธอไปไกลๆเพราะเธออาจจะสร้างปัญหาให้เราได้แต่บอสก็รับรองว่าเธอนั้นเป็นคนจริงจังกับงานและเธอไม่ก่อปัญหาให้เราแน่นอนและหนังก็ได้ตัดภาพมาที่บอสของพระเอกซึ่งมีชายน่าสงสัยคนหนึ่งกำลังมาจ้องมองเขาส่วนพระเอกและโดมินิก้าที่อยู่ไนท์คลับโค้ชของพระเอกก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับบอกข้อมูลที่เขาไปสืบมาได้ว่าก่อนขึ้นชกน่ะเขาได้ไปพนันกับคนหนึ่งมาซึ่งเขามีชื่อว่าราฟาชายคนนี้เป็นมาเฟียรายใหญ่และยังเป็นอดีตทหารหน่วยจู่โจมพิเศษแถมคนที่พระเอกชกด้วยน่ะก็คือหนึ่งในลูกน้องของราฟาและเรื่องของพี่ชายพระเอกก็ดูเหมือนจะเกี่ยวกับการสร้างตึกของราฟาด้วยเช่นกันโดมินิก้าจึงได้ให้ข้อมูลพระเอกอีกด้วยว่าบริษัทที่พวกเขากำลังจะสร้างหรือว่าตึกที่กำลังจะสร้างน่ะมีบริษัทลงนามลงทุนกว่า สี่หมื่น ชื่อซึ่งส่วนใหญ่เป็นบริษัทที่จัดตั้งขึ้นที่ต่างประเทศและมีการจัดตั้งขึ้นเพียงแค่ชื่อเท่านั้นไม่มีการประกอบธุรกิจจริงๆรวมถึงบริษัทเจ้าของรถที่ขับรถชนพี่ของพระเอกด้วยพระเอกจึงบอกว่าเป็นฝีมือของราฟาและคนที่พระเอกชกด้วยแล้วแพ้นั่นแหละที่ทำการฆ่าและสังหารพี่ชายของพระเอกจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่แรปพริสคนที่ชกกับพระเอกตอนต้นเรื่องพวกมันได้จับลูกน้องของพระเอกมาสองคนและได้มาสังหารพวกเขาที่ท่าเรือจากนั้นก็ได้ส่งคนไปถล่มร้านพระเอกแต่โชคดีที่โค้ชของพระเอกนั้นอยู่ที่ร้านโค้ชจึงสามารถปกป้องร้านของพระเอกเอาไว้ได้ฝั่งพระเอกและโดมินิก้าที่มาที่หลังพวกเขาก็ต้องเจอกับตำรวจที่บอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้น่ะจะจัดการให้และจะพยายามตามข่าวให้แต่แท้ที่จริงแล้วตำรวจพวกนี้ก็โดนเงินฟาดหัวมาอีกทีนึงและที่พวกมาเฟียยังไม่สามารถจัดการพระเอกได้ตรงๆเหมือนที่จัดการพี่ชายของพระเอกก็เพราะว่าตัวของพระเอกนั้นมีชื่อเสียงถ้าพระเอกเป็นอะไรมาต้องมีการขุดคุยตามข่าวเยอะแน่นอนต่อให้ตำรวจจะอยู่ฝั่งพวกเขาแต่ข่าวมันคงไม่ปิดง่ายๆและพระเอกจึงได้นั่งทบทวนเรื่องทั้งหมดภายในร้านและได้มีเมลส่งเข้ามาในโทรศัพท์ของพระเอกนั่นก็คือรูปถ่ายบอดี้การ์ดของพระเอกทั้งสองคนที่เสียชีวิตโดมินิก้าจึงรีบเข้ามาหาพระเอกและพระเอกจึงรีบโทรหาแม่ของตัวเองแต่แม่ก็ไม่รับสายโดมินิก้าจึงบอกพระเอกว่าเรื่องนี้มันชักจะใหญ่เกินไปแล้วเราควรหยุดไหมเพราะว่าฉันกลัวแต่พระเอกก็ยืนยันว่าพระเอกนั้นหยุดไม่ได้โดมินิก้าจึงบอกให้พระเอกนะรีบไปดูแม่ซะเดี๋ยวเธอจะปิดไนท์คลับแห่งนี้ให้แต่หลังจากที่พระเอกออกไปจากไนท์คลับโดมินิก้าก็โดนจู่โจมโดยแรปพิสซึ่งมันจะเข้ามาฆ่าโดมินิก้า โชคดีที่พระเอกนั้นเข้ามาช่วยได้ทัน และก็ได้เกิดการต่อสู้ขึ้นระหว่างพระเอกและแรปพิษอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก่อนจะเริ่มการต่อสู้แรปพิษมันก็ได้พูดว่า ตอนที่ชกกับพระเอกตอนนั้นน่ะ มันไม่เห็นต้องใช้ตัวช่วยในการอัดพระเอกในยกสองเลย แต่ลุงของมันก็แค่อยากให้แน่ใจว่ามันจะชนะแน่นอนจึงได้ใช้วิธีนั้น และการต่อสู้ครั้งนี้มันก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแรปพิษมันก็สมกับเป็นแชมป์ มันนั้นเก่งมากๆ อัดพระเอกเกือบไม่รอด แต่สุดท้ายพระเอกก็สามารถจัดการมันได้โดยการหักคอแรปพิษ และลุงของแรปพิษจึงได้ติดต่อเข้ามาถามว่าจัดการผู้หญิงแล้วหรือยัง แต่พระเอกก็ตอบกลับไปว่ายัง เพราะแรปพิษน่ะมันทำไม่สำเร็จ และพระเอกจึงได้มาบอกโดมินิก้าว่าต่อไปเราจะไปหาบอสของคุณ เพราะเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับลาฟา และเมื่อพวกเขาไปถึงบ้านของบอสนางเอก เขาก็กำลังเก็บเงินพร้อมกับจะหนีไปจากที่นี่ เพราะเขารู้ว่าราฟาน่ะมีเพื่อนเป็นทั้งนักการเมืองทั้งตำรวจ พร้อมบอกให้พระเอกและโดมินิก้านั้นหนีไปซะ แต่พระเอกก็บอกว่าให้เขาน่ะโทรไปหาราฟาซะพร้อมกับเรียกมันมาที่นี่ แต่เขาก็ยังไม่ทันจะโทรเรียกเลย โทรศัพท์ก็ได้ติดต่อเข้ามาว่าราฟากำลังเดินทางเข้ามาที่นี่โดเมนิก้าจึงได้พาพระเอกวิ่งไปที่หลังบ้านเพื่อหลบราฟาก่อน แต่ทั้งสองคนก็ได้โดนลูกน้องของราฟาที่แอบอยู่ภายในบ้านจับตัวเอาไว้ได้ จากนั้นราฟาก็ได้เข้ามา พวกเขาจับตัวไว้ได้หมดทั้งสามคน และราฟาจึงเริ่มที่จะจัดการกับบอสก่อนเลยคนแรก และเมื่อเขาจัดการเสร็จก็ได้ยื่นข้อเสนอให้พระเอกเซ็นเอกสารซะ ไม่อย่างนั้นเขาจะจัดการพระเอก แต่พระเอกก็ยืนยันว่าจะไม่เซ็น พวกมันจึงได้จับตัวโดมินิก้าไป พร้อมกับปล่อยให้พระเอกโดนลูกน้องของมันทรมานอยู่อย่างนั้นแต่โชคดีที่โค้ชของพระเอกนั้นบุกเข้ามาภายในบ้านหลังนี้ได้ และเข้ามาช่วยพระเอกได้ทัน จากนั้นก็ได้ช่วยพระเอกกลับไปที่ค่ายมวยก่อน พระเอกจึงกล่าวขอโทษทั้งสองคนไป ว่าพระเอกนั้นไม่ได้ตั้งใจให้โค้ชเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้รวมถึงโดมินิก้าด้วย พระเอกจึงบอกให้โค้ชน่ะเอาที่อยู่ของมันมาซะ และก็หนีไปเดี๋ยวพระเอกจะไปคนเดียว แต่โค้ชก็ยืนยันว่าโดมินิก้าก็เป็นลูกสาวของเขาเช่นกัน ซึ่งเขาต้องไปช่วยเธอ และโค้ชก็ยังเรียกคนคนหนึ่งมาช่วยพระเอกอีกด้วย นั่นก็คือบอดี้การ์ดคนเก่าของสเตปปี้ดี ซึ่งตอนนี้ทีมของพระเอกก็มีทั้งหมดสามคน ส่วนราฟาที่อยู่ภายในบ้านก็กำลังคุยกับโดมินิก้า โดยที่เขานั้นไม่รู้เลยว่าผู้พระเอกบุกเข้ามาภายในบ้านแล้ว จนได้เกิดเสียงดังเอะอะโวยวายขึ้น เขาจึงได้จับเงาไปหนึ่งอันเพื่อออกไปดู และเขาก็ได้พบพระเอกที่บุกเข้ามาภายในบ้าน และเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าราฟาคืออดีตทหารหน่วยรบพิเศษ เขานั้นมีความเก่งกาจเป็นอย่างมาก ทำให้พระเอกโดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวอยู่สักพักใหญ่ จนพระเอกเริ่มที่จะจับทางได้และเริ่มตอบโต้ได้บ้าง ในฝั่งโดมินิก้าที่โดนมัดอยู่เธอก็พยายามที่จะแก้มัด ส่วนพระเอกในที่สุดพระเอกก็สามารถหักแขนราฟาได้ข้างหนึ่ง ราฟาที่เหลือแขนเพียงข้างเดียวก็ไม่สามารถสู้พระเอกได้ พระเอกก็ได้ต่อยราฟาไปเรื่อยๆและถีบราฟาไปชนกับประตู จากนั้นราฟาก็ได้ลุกขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับมีดที่อยู่ในมือ พระเอกจึงได้ถีบราฟาไปตกบันได จนทำให้มีดที่อยู่ในมือของราฟานั้นจิ้มเข้าไปที่หัวใจของเขาเองและเขาก็ได้เสียชีวิตลงจากนั้นพระเอกก็ได้เข้าไปช่วยโดเมนิก้าได้สำเร็จและทั้งสี่คนก็ออกมาจากบ้านนี้ได้อย่างปลอดภัยและเวลาก็ได้ผ่านไปหลายวันพระเอกได้เดินเข้ามาภายในค่ายมวยเก่าของเขาซึ่งตอนนี้มันโดนตกแต่งใหม่และเป็นที่ฝึกซ้อมมวยสำหรับเด็กๆพระเอกได้กล่าวทักทายโค้ชและโค้ชจึงได้ถามพระเอกว่าสนใจจะมาเป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆไหมและทั้งสองคนจึงเริ่มที่จะชกกันและหนังก็ได้จบไปครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ในด้านของคะแนนนะครับ ไอ เอ็ม ดี บี ให้ไปที่ ห้าจุดหนึ่ง คะแนนส่วนฝั่ง Rotten Tomato นักวิจารณ์นะครับไม่มีคะแนนแต่ฝั่งคนดูให้ไปที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับสุดท้ายนี้หวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับคลิปนี้และมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและอย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ